ข่าวดีสำหรับ SME ไทยครับรัฐบาลเพิ่นไฟเขียวเก็บภาษีเก็บ VAT นี่นะครับ สินค้านำเข้าราคาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาเคยเห็นสินค้าที่เขาขายบ่ครับ มาจากเมืองจีนนะ ทุกอย่างเศร้าบาท แต่ว่าเวลาไปซื้ออีหลีกับบ่เศร้าก็มีเศร้าห้าก็มีสามสิบก็มีร้อยก็มี แต่ว่าติดไว้หน้าห้านเฮ็ดป้ายโลโก้อย่างดี ของเศร้าบาททุกอย่าง แต่เข้าไปมันบ่ทุกอย่างล่ะครับ แต่ว่าต่ำกว่าเศร้าบาทก็มีเด้สิบบาทก็มีห้าบาทก็มี เอ่อให้ความเป็นธรรมเขานำแต่ว่าเขายืนราคาเศร้าบาทไว้ท่าให้พี่น้องเห็นตามป้ายที่เขาขึ้นโฆษณาก็ขายดีขายดีกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีและการในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมายให้กระทรวงการคลังเร่งดำเนินการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มของสินค้าที่นำเข้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นการเร่งด่วน จากเดิมนี่บ่เคยเก็บกับเขาเลย เขาก็รู้ทางแล้วครับ บ่ได้แล้วบาทนี่ครับบ่เคยเก็บเลย เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME โดยสั่ง ให้ทำงาน แบบใกล้ชิดกับกระทรวงพาณิชย์นี่ครับต้องไปผูกเสี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง ครับให้เบิ่งถึงผลกระทบและให้ความสำคัญกับสภาวะความสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนำ อืมอย่าให้ความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศมันเสียหายนำเพราะว่าเขาจะเก็บภาษีเขาเด้แม่นบ่ครับเป็นการแก้ไขปัญหา สินค้าจากเมืองจีนทะลักเข้าไทย กับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนายแสงชัย ธีรกุลวานิชเพิ่นเป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทย เพิ่นนำเสนอหกแนวทางครับที่จะแก้ไขปัญหา กรณีสินค้าจีนทะลักเข้ามาในไทย ครับเพิ่นให้ความเห็นแก่กระทรวงพาณิชย์นะครับเนื่องใน เนื่องในโอกาสที่ครับเฮากำลังจะเก็บภาษีนี่ล่ะ เก็บแวตจากเขานี่ล่ะ เพราะว่าสินค้าที่นำเข้ามา จากเมืองจีนที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่เฮาบ่เคยเสียเขาบ่เคยเสียภาษีให้เฮาเลยเฮาบ่เคยเก็บ กับเขาเลย เขาก็นำเข้ามาแบบสบายใจ เออแบบสง่างามบ่ได้เสียภาษีแล้วเอาเขามาขายได้บ่ได้ก็ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันบ่ได้เสียภาษีแม่นบ่ครับแล้วราคาถูกๆของจีนนี่ราคาถูกแฮงแต่ว่าคุณภาพพิจารณาเบิ่งเอา คุณภาพเบิ่งเอาครับว่ามันสมราคาบ่ เออโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้องต้องระวังนะครับสายไฟเส้นน้อยๆทอผมนี่ คราวเดียวก็ไหม้คราวเดียวก็ช็อตใส่ไปใส่มาก็เสีย ครับ บ่มี มอกเลยครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมหยังก็บ่มีครับเขามาขายราคาถูกพี่น้องก็เสี่ยง ไฟไหม้บ้านไฟช็อตโดยเฉพาะหูฟังโดยเฉพาะเครื่องชาร์จ มือถือนี่ครับปลั๊กไฟ หลอดไฟสวิตช์ไฟต่างๆนี่ที่มาจาก นี่ล่ะต่างประเทศนี่พี่น้องต้องเบิ่งดีๆเด้ ครับพลาสติกก็บ่ดีสายไฟก็น้อย คุณภาพ สมราคาอีหลีครับยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเราเพิ่มอีกนิดนึงซื้อของที่ผลิตในเมืองไทยเฮาครับเพิ่มอีกนิดนึงห้าบาทสิบบาทได้ของดีกว่าสบายใจกว่า ลองบวกลบคูณหารเด้อครับ ต่อไปจะเก็บภาษีล่ะ ครับมันทะลักเข้ามาหลายเพราะว่าบ่เก็บภาษีเด้ เอาเข้ามาแบบสบายๆเลย ครับจะต้องมีมาตรการครับเพิ่นก็เลยเสนอมาตรการ หกแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็คือหนึ่งเจรจาข้อตกลงทางการค้า ระหว่างไทยกับจีนไปคุยกันเบิ่ง แล้วก็ส่งเสริมการลงทุน เอฟ ที เอ บี โอ ไอ ทบทวนอัตราภาษีนำเข้ากลุ่มสินค้าที่ไทยเสียเปรียบ โดยต้องบ่ให้เกิดผลกระทบกับผู้ประกอบการไทย ทบทวนสิทธิประโยชน์ในการส่งเสริมการลงทุนจากจีนเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจไทย คำนึงถึงผลกระทบกับ SME อยู่ในช่วง ครับ โซ่การค้าการลงทุนรอบด้านว่าซั่นห่วงโซ่การค้าการลงทุนการมันเสียอันนึงมันก็สิเสียไปเบิดเลยต้องเบิ่งดีๆครับหลายๆอย่างเนาะสองบังคับใช้กฎหมายการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มให้มันจริงจังขึ้นให้มันชัดเจนขึ้น อืมให้มันถูกต้องตามกฎหมายบอกง่ายๆซะอันที่สามส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจ และก็เกษตรกรไทย ในการลด การนำสินค้าจากเมืองจีนเข้าสู่ประเทศเฮาคือหมายความว่าอย่าไปใส่ของเขาหลาย เน้น ผลิตภัณฑ์ของเจ้าของพึ่งพาตนเองอย่านำเขาหลาย เอาของเจ้าของมาใส่เป็นหยังล่ะ มันจังบ่เสียดุลการค้าอืมลางเทื่อเฮาก็ฮู้อยู่ของไทยมันแพงกว่าเด้ แม่นบ่ครับของเขามันถูกกว่า คนก็มัก ของถูกตัวไผสิไปซื้อของแพง แม่นบ่ล่ะแต่ว่าบ่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือระยะยาว ซื้อถูกก็จริงแต่ว่าปีหนึ่งซื้อห้าเทื่อซื้อแพงแน่แต่ว่าปีหนึ่งซื้อเทื่อเดียวจังซี่ เปลี่ยนอยู่บ่เซาครับพังอยู่บ่เซาเจ๊งอยู่บ่เซาอืม มันก็เปลืองเงินซื้อของดีใส่ได้โดนลืมไปเลย ครับพิจารณาเอาครับ อันที่สี่มาตรการที่สี่คือส่งเสริมสินค้าไทยสร้างนวัตกรรมและก็แบรนด์เจาะตลาดออนไลน์จีนนะครับ เขาทั้งเอามาวางขายทั้งขายทั้งออนไลน์ทั้งโอ้โหสารพัดเลย ครับน้ำมันโชห่วยต่างๆนี่มีแต่ของ เมืองจีนทั้งนั้นเลย ครับ เพื่อขยายการเติบโตการค้าออนไลน์กับจีนแล้วก็ใส่กฎหมายบังคับธุรกิจออนไลน์ ถามารถดำเนินการในประเทศไทยต้องจดทะเบียนต้องเสียภาษี เออลักลอบเฮ็ดแบบเก่าบ่ได้ล่ะ เพราะว่าเขาเสียเปรียบเขา มาหลาย ครับแล้วก็ได้สินค้าบ่ดีนำอันที่ห้าครับบังคับใช้มาตรการสินค้า มีการ ตรวจจับดำเนินคดีให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้มันเท่าเทียมกัน บ่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ ระหว่างผู้ประกอบการไทย แล้วก็ผู้ประกอบการของเมืองจีนเขามีการตรวจอย่างเข้มงวดทุกรายการ ครับอันนี้ก็ว่าไปครับอันที่หกจัดตั้ง องค์กรนี่ภาษาอังกฤษมาแล้วนี่อ่านถือบุบุ Public เพิ่นว่า Private Partnership เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือ ระหว่างรัฐโอ้ เช่นองค์การตลาด กระทรวงมหาดไทยที่เรียกว่า อต องค์การตลาดเพื่อการเกษตรอตกอันนี้ได้ยินเรื่อยอยู่ครับอตก ลุกร่วม ซื้อร่วมสินค้าเกษตร โอท็อป SME เป็นต้นจังซี่ ลุกร่วมซื้อร่วมแนวใดเนาะบาดนี้เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองสินค้านำเข้า ส่งออกให้กับกลุ่มผู้ประกอบการเศรษฐกิจฐานรากไทยลดต้นทุนเพิ่มรายได้ขยายโอกาส เหมือนกับจีน ที่เขามี ครับหน่วยงานของเขานะครับในการ สร้างอำนาจในการต่อต่อกรต่อรองในการซื้อเขา ซื้อสินค้าต่างๆเวลาเขาซื้อเขาจะมีองค์กรเขาไปต่อรองมีหน่วยงานของเขาเลยครับของเขาก็ต้องสร้างขึ้นมาคือกันนั่นสันนะมันเสียเปรียบเขาบอกง่ายๆซะ จังว่าเขาขายดิบขายดีแหละครับภาษีก็ยังบ่เก็บเขาอีกบาทนี้โอ้บ่ไหวแล้วก็จะเอาภาษีเจ้าละต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเก็บภาษีเจ้า เพื่อสร้างความเป็นธรรมความเท่าเทียม คาดว่าจะเริ่มในเดือนพฤษภานี่นะครับ พฤษภาปีนี้ละก็จะเอาเจ้าแล้วบาทนี้พ่อค้าจีนทั้งหลายแลถาเบิ่งเลยรัฐบาลจะเก็บภาษีเจ้าละบาทนี้ ครับ เพราะว่าถ้า ยังขืนเป็นแบบนี้ครับ SME เฮา เหงาเลยครับ สินค้าของเฮาแย่เลยครับ แล้วก็รัฐก็บ่ได้ภาษีนำเขาขายดิบขายดีกอบโกยเงินกับประเทศเขาส่งเงินเมื่อประเทศเขาภาษีก็บ่เสียอีก เออมันก็สนุกตายห่าท่านแหล้วแต่เว้าแบบหยาบๆแม่นบ่ครับ